สิบบาทกาญจนาปีสองห้าสามเก้าไม่รับซื้อ เหรียญนี้นะคะป้านาแจกฟรีค่ะท่านใดต้องการนะคะต้องการนะคะเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพิ่มเพื่อนในแอปเขียว นะคะส่งที่อยู่มาค่ะป้านาแจกฟรีปกติแล้วป้านาจะแจกให้ให้คนที่สมัครสมาชิก ค่ะท่านที่สมัครสมาชิกนะคะป้านาจะ แจกฟรีเพราะค่าสมาชิกน่ะเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองแต่มูลค่าของของเหรียญนี้นะคะครุฑพร้อมคาถาเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยบาทค่ะป้านาให้ฟรีนะคะสมนาคุณ ท่านใดที่ ที่ยังยังเอ่อถ้าต้องการเอานะคะท่านที่ต้องการ เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวค่ะเพิ่มเพื่อนในแอปเขียว ส่งที่อยู่มาค่ะป้านาส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าป้านาตกหล่นท่านใดนะคะที่ท่านส่งมาแล้วทักมาใหม่ค่ะทักมาใหม่เพราะ อ่าบางที ป้านาส่งแล้วแล้วป้านาไม่แน่ใจว่าส่งหรือยังหรือยังไม่ได้ส่งเพราะจำนวนเยอะค่ะเยอะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าของจะหมดป้านามีเตรียมไว้ให้เยอะค่ะป้านามีเป็นร้อยชิ้นนะคะป้านาให้ค่ะแจกฟรีคือฟรีก็ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นไม่มีข้อแม้ใดๆคือให้ให้ให้จนกว่าของจะหมดแหละถ้าหมดแล้วก็คือหมดแต่ตอนนี้ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดแล้วป้ากลัวตกหล่นป้านาก็เลยมาชี้แจงว่าส่งมาใหม่นะคะท่านใดที่ยังไม่ได้รับแต่ท่านมีอยู่ท่านหนึ่งที่อยู่อยู่ไซน้อยอยู่บางบัวทองอันนั้นป้านาติ๊กไว้แล้วโซพิมพ์ชื่อไว้แล้วค่ะแต่แต่ยังไม่ได้ส่งเราส่งพร้อมกันเพราะตอนนี้มีอยู่เพียงสามชิ้นนะคะรอให้ครบสักห้าชิ้นแล้วก็ส่งทีเดียวเนาะสิบบาทสองสีที่ระลึกที่ผลิตน้อยสุดจำนวนผลิตน้อยสุดคือหนึ่งล้านเหรียญค่ะ จำนวนผลิตน้อยสุดคือจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญ นะคะแต่ที่ในมือป้านาที่ถืออยู่นี่คือ ออมสินออมสินนี่เขาเคยมีกระแสนะคะเป็นตัวติดอันดับหนึ่งในห้าป้านาก็งงๆว่าเนี่ยค่ะออมสินพี่นางเอเปก เป็นตัวติดอะค่ะเฉยเลยเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเหรียญที่ยอดนิยมหายากมีราคานะคะทั้งที่สองวาระนี้จำนวนผลิตเหรียญละ สองล้านนะคะจำนวนนะคะจำนวนผลิตสองล้านค่ะไม่ผิดนะคะออมสินนะคะสองล้าน พี่นางสองล้านส่วนเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อยสุดก็จะเป็นเอเปกนะคะเอเปกหนึ่งล้านหนึ่งล้านแต่ด้วยความที่เอเปกเขาเอามาทำของชำร่วยของที่ระลึกของแจกของแถม เหรียญจึงเหลืออยู่ในมือนักสะสมไม่ถึงหนึ่งล้าน เหรียญเอเปกจึงกลายเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของของเหรียญสิบบาทสองสีนะคะเอเปกนะคะอย่าลืมเอเปกค่ะเอเปกเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หนึ่ง